โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ต่อจากนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปเดิน quest กันต่อเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ quest นี้นะครับ ให้พกอุปกรณ์ใหม่ไปด้วยนะครับ ก็คือขวานใหม่แล้วก็ที่ขุดใหม่นะครับนะ ต้องใช้สองประเภทนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะให้เราไปฟาร์ม น่าจะฟาร์มเมืองใหม่ละมั้งที่ผมดู quest เนี่ย เอ่อ วิสเตน อันนี้มันแปลว่าแร่ใช่ไหม มินอะ อันเนี้ย แล้วก็ result เหมือนเขาบอกให้เราใช้อุปกรณ์ใหม่นะ ถ้าผมซุยไม่ผิดอะนะ ให้เอาอุปกรณ์ใหม่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ให้ไปขุด ไป อ่า นี่ครับ นะครับ นี่เมืองนี้นะครับ อ่า ยู ที แซด นะครับ เห็นไหม เป๊ะเลย เหมือนเราจะได้ไปเมืองหนาวนะ ใช่ไหม มันน่าจะมีหิมะนะ เห็นมันขาวๆนะครับ นั่นไง เห็นไหม สภาพ ขาวเลย ต้อง ต้องใช้อะไรวะเนี่ย ผมต้องใช้เสื้อ ใช้เสื้อกันหนาวเลย จะแข็งตายไหมเนี่ย <coughs> อ่ะ เหมือนจะ drop นะ อันนึง ใช่ปะ เดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่วะ โอ้ย หนาว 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 จะหนาวตายอยู่แล้วเนี่ย ต้องใช้อะไรวะ มันถึงจะกันหนาวได้เนี่ย ผมเป็นคน solo quest ด้วยนะฮะ ไม่ค่อยจะรู้หรอกว่าต้องใช้อะไร อ่ะ ไปดูที่ quest หน่อยดิ โอเคนะ ของ quest drop แล้วนะครับ หนึ่ง หนึ่งอย่างนะ คือต้องถือไว้ตลอดเวลาเหรอวะ โอเค มันก็ช่วยได้อยู่นะ โอเคนะครับ quest อ่า ผมจะบอกให้นะครับ อันแรกนะครับ อันแรกคือตีหินนะครับ ไปตีหินนะ เดี๋ยวเราจะได้สุ่มมาเองนะครับ อ่า มันจะให้เรา drop อลูมิเนียมนะครับ นะ ตอนนี้ผมได้เจ็ดอันแล้ว แล้วก็ไออันที่สามเนี่ย อันนี้ก็คือ ได้จากการฟันต้นไม้นะครับ นะ ก็เป็นการสุ่มเหมือนกันนะ สุ่ม spawn นะครับผม เนี่ย ตีไปเรื่อยๆ โอเคครับ อ่า ผมจะบอกให้ว่าหาอะไรจากไหนบ้างนะครับ ก็คืออลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมเนี่ยหาได้จากหินนะครับ หินที่เป็นก้อนแบบนี้ครับ นะ นะ ไปขุดตามหินก้อนแบบแบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับ อันนี้เป็นเป็นเอ่อเปลือกไม้นะครับ นะ อันที่สองเนี่ย จะได้จากต้นไม้นะครับ นะ ดูดูที่ผมชี้ด้วยนะ เดี๋ยวเผื่อของคนอื่นมันจะสลับกันนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ย อันที่สามเนี่ย น่าจะหายากหน่อย เพราะว่ามันไม่ค่อย drop ให้ผมเลยนะ มันมันยังไม่ drop เลยแหละ ก็คือไปเก็บจากต้นกัญชานะครับ นะ มันเรียกว่าใบไม้ flax อะไรสักอย่างแหละ มันจะ spawn จากกัญชานะ เนี่ย ยังไม่ได้เลย มันไม่ spawn ให้เลยอะ เดี๋ยวผมจะเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อันนี้ ได้ตอนไหนก็ ตัดคลิปไปตอนนั้นแหละเนาะ โอเคฮะ ได้มาอีกใบหนึ่งเห็นไหม มันขึ้นมาละ ต้องใช้เวลานะครับนะ ฟาร์มยากหน่อยนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นสายตัดไม้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ถ้าสายเก็บกัญชานี่น่าจะ ได้ง่ายกว่า หรือไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ อันนี้ซุยเอาล้วนๆนะครับ เนาะ ใช้เวลาหน่อย ไม่เป็นไร การ spawn มันไม่ค่อยออกนะครับนะ มันออกแต่ใบกัญชา อ่า ได้มาอีกใบแล้วครับ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ตอนนี้สามใบแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ quest เสร็จแล้วนะ สำหรับวันนี้นะครับ นะ เราได้ครบแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวย้อน บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอะไรเอาจากอะไรบ้างนะครับ อลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมนี่ก็คือตีได้จากก้อนหินนะครับ ถัดมาครับ อ่า Flax Leaf นะครับ อันนี้ก็คือเก็บจากต้นกัญชานะครับ ก็มันจะ spawn ยากหน่อยนะ อันนี้คือ spawn ยากสุดเลยนะ ใช้เวลา ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้คือเปลือกไม้นะครับ เปลือกไม้นี่ก็คือฟันได้จากต้นไม้นั่นเองนะ ก็ spawn ง่ายฮะ ง่ายกว่าไอ ไอใบกัญชานะ ใบกัญชามันออกยากมากเลย ถ้าใบกัญชาธรรมดาออกออกบ่อยมาก แต่ถ้าเกิดไอ ไอใบเล็บอะไรนั่นแหละ ออกยากนะครับ ใบใบที่อยู่ตาม quest อะ ถัดมาฮะ มาดู quest กัน เขาให้ทำอะไรต่อ อ่า ให้ให้ฆ่าตัวนี่นะครับ อ่า ผมเรียกมันว่าควายไบซันนะครับผม อันนี้ผมฆ่าไปแล้วนะ เพราะว่า เมื่อกี้ผมอยากรู้เว้ยว่ามัน drop อะไรนะ ผมก็เลยยิงมันไป ตายห่าหมดเลย เมื่อกี้มัน spawn อยู่ตรงแถวเนี้ยครับ สามตัวติดเลยนะ ผมฆ่ามันไปสามตัวเลยนะครับ จริงๆไม่รู้ด้วยว่ามันมีอยู่ใน quest นะครับ นะ บางครั้งมันอาจจะ spawn แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องต้องเดินหานะครับ ถ้าถ้าเจอมันที่ไหนก็คือยิงมันที่นั้นเลยนะครับผม แต่ต้องระวังด้วยเพราะว่า มันจะขวิดเราเจ็บนะครับ นะ จุดที่ผมเจอก็คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะหาไม่เจอก็ลองมาดูจุดนี้ดูนะ เผื่อมันอาจจะสปาวจุดเดียวกันนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะจุดเดียวกันหรือเปล่านะครับ ของคนอื่นเนาะ อ่านี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วสปาวอีกที่หนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวผมเปิดแมปตรงนี้ให้ดูแล้วกัน ตรงในร่องนี้นะครับ สามตัวนะครับ มันเกิดอยู่สามตัว สำหรับผมนะ เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป ข้างบนนะครับเมื่อกี้ เอ้า ไปไหนแล้ววะ มีคนยิงไปแล้วเหรอ เอ้า น่าจะมีคนฟาร์มไปแล้วนะผมว่า อ๋อ นี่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 อยู่นี่ครับ ตรงนี้จะเปิดแมปให้ดูนะฮะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เลย ให้ ใช้ ยู ซี่ นะครับ อย่าไปใช้ลูกซองนะ ลูกซองยิงไม่เข้านะ แล้วก็เล็งไปที่หัวอย่างเดียวนะครับ drop เนื้อ นะ ก็คือหลักๆก็คือเนี่ยแหละ ยิงไอ้ตัวนี้แหละนะครับ อ่ะ ถัดมาฮะ อันนี้จบไปแล้วนะ ก็คือฆ่าไอ้ตัวเนี้ยสามตัว ถัดมาให้ฆ่าซอมบี้เหรอ ผมไปฆ่าตอนไหนวะตัวหนึ่ง อ่ะ ฆ่าซอมบี้ก็ไม่น่ายากครับ แต่ว่ามัน ซอมบี้เมืองนี้รู้สึกมันจะถึกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าปืนผมไม่แรงด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ซอมบี้เมื่อกี้เจอตรง ทางเข้าเหมืองอะหลายตัว อ่ะนี่นี่นี่เจอแล้วหนึ่งตัว ซอมบี้นี่เนี่ยฮะ โซนนี้แหละ แล้วก็เดินไปทางซ้ายอะเต็มเลย เดี๋ยวผมจะพาไป เอาตัวนี้ก่อน ใช่ตัวนี้ปะวะ โอ้ยตบโคตรแรง กูตาย เชี่ยยังเจ็บ โอ้พอพอพอโอ้เพื่อนไล่กูอีก ระวังตายด้วยนะครับ โอ้โห โอ้ โอเคฮะ <laughs> แทบสิ้นชีพ อ่ามาดูที่ quest ครับ โอเค quest ขึ้นสามทับห้าแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมปั๊มยาก่อน จะตายแล้ว โอ้เย่ ทำยาพันกัน ยาดีๆก็มีเยอะแยะนะครับ แต่ไม่ได้พกมา โอ้ย เจ็บ เจ็บนี้อีกนาน ฮือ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  สปาวอะไรบ้างวะ ผมเห็นไอ้ขาวๆนี่เห็นคนเอาไปขายในตลาดด้วยนะครับ ไอ้ขาวๆมันคืออะไรไม่รู้ อ้าวเจอควายไบซันอีกแล้วครับ อ้าวจุดจุดนี้ครับ ผมก็เจอตั้งแต่ตอนแรกนะที่ที่ที่วิ่งฟาร์มของนะ ก็ เดี๋ยวเปิด map ให้ดูนะฮะ นี่โซนนี้นะครับ นะ หาไม่ยากนะครับสำหรับควายไบซันเนี่ย ผมเรียกควายไบซันนะ คนอื่นเรียกไงก็ไม่รู้นะ พยายามเล็งหัวครับ โอเค อีกตัวเดียว อ่ะ ข้างหน้าอีก โอเคครับ ดู quest ฮะ quest เคลียร์ครับผม กดรับของด้วยฮะ แค่นี้เองนะฮะสำหรับ quest นี้ รับเงินยาวๆ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จริงๆก็อยากจะรวบ quest ให้แหละ แต่แบบ แต่ละ quest บางทีมันก็ใช้เวลานานนะครับ คือเราต้องฟาร์มของเราต้องทำอะไร คือมันค่อนข้างจะใช้เวลานะ คือคนทำคลิปเนี่ยมันมันมันใช้เวลาทำนะครับเนาะต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วย แต่คนดูเนี่ยคือดูแป๊บเดียวก็คือเสร็จใช่ป่ะเอ้ยเอ้ยผมจะทำตรงนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ คือคือต้องรอกันนิดนึงนะครับบางที เพราะว่า ผมก็ต้องใช้เวลาอัดเวลาตัดต่อเหมือนกันนะครับ นะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.